สำหรับคลิปนี้จะเป็นประวัติมาร์ค มาเกซ นักบิดชาวสเปน ซึ่งแฟนๆ ที่ชื่นชอบความเร็วอย่าง โมโตจีพี คงจะรู้จักกันดี โดยมาร์ค มาเกซ เกิดเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ปี 1993 ที่เมืองเชเวล่า ประเทศสเปน ซึ่งเส้นทางการเป็นแชมป์โลก 8 สมัยของมาเกซ ได้เริ่มขึ้นเมื่อคุณพ่อของเขาได้ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้เป็นของขวัญวันเกิด ซึ่งตอนนั้นมาเกซมีอายุแค่ 4 ขวบเท่านั้น และจากมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆคันนั้น บวกกับการสนับสนุนที่ดีของคุณพ่อ ส่งผลให้มาเกซประสบความสำเร็จกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตมาจนถึงทุกวันนี้ โดยมาเกซเริ่มต้นการแข่งขันแบบจริงจังในปี 2008 กับรายการ CEV Championship หรือรุ่น Junior GP ในปัจจุบัน ซึ่งตอนนั้นมาเกซมีอายุเพียง 15 ปีเท่านั้น และจบฤดูกาลแรกด้วยการคว้าอันดับ 13 ก่อนจะคว้าอันดับ 8 ในปีต่อมา และในปี 2010 มาเกซก็เริ่มฉายแววการเป็นยอดนักบิดด้วยการคว้าแชมป์โลก 125 ซีซี สมัยแรกมาครองได้สำเร็จ จากการเก็บชัยชนะไปถึง 10 ครั้ง คว้าโพล 12 ครั้ง และขึ้นโพเดียมได้ถึง 12 ครั้งด้วยกัน ซึ่งจากความสำเร็จในรุ่นเล็ก มาร์ค มาเกซก็ขึ้นมาขับในรุ่น โมโต2 ในปี 2011 และเพียงปีแรกเท่านั้นที่เขาขึ้นมาขับรุ่นกลาง ก็เริ่มฉายแววแชมป์โลก หลังจากจบฤดูกาลนั้นด้วยรองแชมป์ แต่อย่างไรก็ตามในปี 2012 มาเกซก็สามารถคว้าแชมป์โลกในรุ่น โมโต2 ได้สำเร็จ จากผลงานเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 9 ครั้ง ขึ้นโพเดียม 14 ครั้ง และคว้าโพล 7 ครั้ง และในปี 2013 ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของมาร์ค มาเกซ เมื่อเคซี่ สโตเนอร์ แชมป์โลกชาวออสเตรเลีย ซึ่งในขณะนั้นได้ประกาศอำลาทีม Honda ซึ่ง Honda ก็ต้องมองหานักขับคนใหม่เข้ามาทดแทน ซึ่งณเวลานั้นคงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมาร์ค มาเกซ และเพียงปีแรกเท่านั้นเจ้าของฉายาเด็กระเบิดก็คว้าแชมป์โลกรุ่นพรีเมียร์คลาสมาครองได้สำเร็จ จากการเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 6 ครั้ง ขึ้นโพเดียม 16 ครั้ง และคว้าโพล 9 ครั้ง และในปี 2014 มาร์ค มาเกซก็คว้าแชมป์โลก 2 ปีติดต่อกัน แต่ในปี 2015 มาเกซจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 3 เท่านั้น ซึ่งในปี 2016 2017 2018 และ 2019 มาเกซก็คว้าแชมป์โลก โมโตจีพี 4 สมัยติดต่อกัน และเหตุการณ์พลิกผันของมาเกซก็เกิดขึ้นในปี 2020 ที่เฮเลส เมื่อเขาประสบอุบัติเหตุ แขนขวาหัก และต้องเข้ารับการผ่าตัดถึง 3 ครั้ง และบวกกับในตอนนั้นทิศทางการพัฒนารถของเรปโซฮอนด้าไม่สามารถพัฒนารถให้สู้กับค่ายอื่นได้ จนทำให้เรื่องราวความสำเร็จระหว่างเรปโซฮอนด้ากับมาร์ค มาเกซที่เดินร่วมทางกันมาถึง 11 ปี ก็ต้องสิ้นสุดลงในปี 2024 เมื่อมาร์ค มาเกซตัดสินใจแยกทางกับฮอนด้าและย้ายไปร่วมทีมเกซินี่ที่ใช้รถดูคาติแทน ซึ่งในปีนี้แม้ว่ามาเกซจะยังไม่ชนะการแข่งขัน แต่เจ้าตัวก็มีผลงานดีขึ้นมาก และอยู่อันดับ 3 บนตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพหลังจากผ่านไป 9 สนาม และทั้งหมดก็เป็นประวัติฉบับย่อของมาร์ค มาเกซ หากข้อมูลขาดตกบกพร่องตรงไหน ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และก่อนจากกันไป ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังกันในคลิปถัดไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ